สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง นิทานอีสปสอนใจ พอดแคสต์เบา ๆ ที่ให้แง่คิดการใช้ชีวิต คืนนี้เราจะฟังนิทานเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับองุ่น สุนัขจิ้งจอกหิวโหยตัวหนึ่ง เดินผ่านมาและมองเห็นพวงองุ่นที่น่ากินอยู่บนกิ่งไม้สูง จิ้งจอกทำเสียงดีใจ เยี่ยมไปเลย ดูสิองุ่นพวงใหญ่น่ากินขนาดนี้ มันกระโดดและกระโดดอีก แต่ก็ไม่สามารถคว้าองุ่นมากินได้ ฟุบ ฟุบ เสียงหมาจิ้งจอกพยายามกระโดดหลายครั้ง และเมื่อมันหมดความพยายาม มันก็ทำเป็นพูดว่าฮึองุ่นพวกนั้นคงจะเปรี้ยวเกินไป ข้าไม่อยากกินหรอก เสียงสุนัขจิ้งจอกพูดโอ้อวด และมันก็เดินจากไปอย่างไม่ใยดี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่เราไม่ได้ในสิ่งที่ปรารถนา อย่าเพิ่งสรุปว่าสิ่งนั้นไม่มีคุณค่า แล้วพบกันใหม่ในนิทานอีสปตอนต่อไป ขอให้คืนนี้คุณนอนหลับฝันดี สวัสดีครับ